ทั้งหมดเตรียมตัว กราบพระพร้อมๆกัน กราบ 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 อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ เตรียมตัวอาราธนานิจศีลเพื่อพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ศีลเป็นพื้นฐานของความดี กตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของสัตบุรุษ คนมีศีลเป็นคนดี คนมีศีลเป็นคนมีเกียรติ เป็นคนมีสิริมงคลประจำตัว ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจสมาทานคือถือเอาศีล ไว้เป็นข้อปฏิบัติประดับกายวาจาและใจของตน ให้เป็นสิริมงคลอยู่เสมอ โดยเบื้องต้นกล่าวคำนอบน้อมพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งปฏิญาณตนถึงพุทธธรรมสงฆ์ ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือ แต่นั้นก็ตั้งใจที่จะเว้นจากสิ่งที่เป็นบาป คือปานาอทินนากาเมมุสาสุรา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆั สรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ตั้งใจกล่าวคำถวายทานพร้อมกันนะครับตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
หรือใครที่มี วัตถุทานต่างๆมา ถวายนะครับ ต่อแถวออกมาได้เลยนะครับ
ไม่ได้เจอกัน สามศุกร์ ไม่ได้เจอนักเรียนสามศุกร์ หลวงพ่อ เหลือนมไว้เยอะแยะเลย คิดถึงนักเรียน อะไรส่งไปช่วยน้ำท่วมบ้าง <laughs> ส่งไปช่วยน้ำท่วม ที่เชียงรายโน่น มีไหมใครอยู่บ้านอยู่เชียงรายมีไหม ไม่มีนะ กำลังประสบอุทกภัย น้ำท่วม ลำบากแหละ แต่พวกเรานี่ถือว่ามีบุญนะ ถือว่ามีบุญ แต่ทางโน้นก็มีบุญเหมือนกันเพราะว่า มีคนไปช่วย นะคนมีบุญก็มีคนไปช่วย ถึงจะตกทุกข์ยากลำบากก็มีคนไปช่วย เหมือนกับเรามาเรียนหนังสือนี่แหละ แม้จะไม่มีโรงเรียนเรียนเขา คุณครูเขาก็หาหาโรงเรียนเรียนให้จนได้ แม้แต่เรียนแล้วไม่รู้ครูก็พยายามสอน ให้เข้าใจ ก็อยากจะให้ นักเรียนมีความรู้ มีความสามารถเฉลียวฉลาด อยากจะให้มีบุญ ก็พามาทำบุญเนี่ย พามาทำบุญนักเรียนก็พาครูมาทำบุญบุญครูก็พานักเรียนมาทำบุญ หลวงพ่อก็ มีบุญได้รับ วัตถุทานและก็มีบุญ ที่ได้กล่าวสิ่งที่เป็นธรรม เพื่อให้เป็นกำลังใจเป็นเครื่องปลื้มใจ หรือเป็น ความรู้ กับการที่จะไม่ต้องไปทำสิ่งที่ชั่ว สิ่งที่เป็นบาป สิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ให้ยินดีพอใจที่จะมาทำความดี ก็ถือว่า ได้บุญด้วยกัน นักเรียนทั้งหลายต้องนึกถึงคำนี้นะที่ผู้รู้ท่านกล่าวไว้ว่าคนเรานี่เกิดมาเพราะบุญ ใช่ไหม เกิดมาเพราะบุญนะ มีชีวิตอยู่ได้นี่ก็เพราะบุญ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละเป็นนักเรียน ก็เพราะอาศัยบุญ เป็นครูเป็นอาจารย์นี่ก็เพราะอาศัยบุญ หรือเป็นพระเป็นเณรนี่ก็เพราะอาศัยบุญ เป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ประมุขของประเทศก็เพราะอาศัยบุญ นั่นเป็นเครื่องบ่งบอกให้เห็นว่า บุญนั้นมันมีพลังมีอานิสงส์คำว่าอานิสงส์หมายถึงว่าผล ผลที่เกิดตามมา เหมือนเราเรียนหนังสือวันนี้แหละ พอเราเรียนรู้เราเข้าใจแล้วก็เป็นบุญกับเราแล้วทีนี้เราจะไปสอบที่ไหนจะไปแข่งขันที่ไหนจะไป สอบเข้าโรงเรียนไหนมหาวิทยาลัยไหน ก็เข้าง่ายเพราะว่าคนมีบุญ พอเข้าไปเรียนแล้วอ้าวไม่มีคนค่าเทอมไม่มีทุนก็มีคนมีบุญช่วยอย่างเงี้ย อะไรคนมีบุญนะแต่คนไม่มีบุญนี่ทำไงทีนี้ มันจะเริ่มจากขี้เกียจ เวลาไหนขี้เกียจแสดงว่าตอนนั้นบุญเราเริ่มจะหมดแล้ว บาปมันเข้ามาแทรกแล้วขี้เกียจขี้เกียจทำดีในความหมายขี้เกียจเรียนหนังสือขี้เกียจกราบไหว้สวดมนต์ขี้เกียจยกมือไหว้คุณพ่อคุณแม่ ขี้เกียจยกมือไหว้ครู ขี้เกียจไหว้พระ ขี้เกียจทำความดีที่เขาพาทำ นั่นแหละคนคนนั้นน่ะบุญเริ่ม ถอยหลัง บุญเริ่มหมด หรือจะเรียกว่าหมดบุญเลยก็ได้นะหมดบุญเลยเขาพาไปไหนชวนไปไหนในทางที่ดีแนะนำให้ทำสิ่งที่ดีก็ไม่ทำแหละนะแต่ถ้าคนมีบุญนี่จะใฝ่ฝักใฝ่ใส่ใจ นะ บุญก็คือความดีความดีก็คือความรู้นั่นแหละ ที่เราเรียนหนังสือก็หวังจะเอาความรู้ได้ความรู้ การนั้นก็หมายถึงว่า บุญมันทำให้เกิดเครื่อง เอิบอิ่มใจปลื้มใจ นะความปลื้มใจเนี่ยเป็นบุญเพราะว่าปุญญะ หรือปุณณะเนี่ยมันมาจากคำว่าอิ่มใจนะปุญญัง อิ่มใจ เหมือน หลวงปู่หลวงปู่องค์ท้ายๆที่นั่นนั่งเป็นรูปปั้นหลวงปู่บุญมีปริปุณโญ แปลว่าผู้มีบุญเต็มรอบแล้ว ปริปุณโญแปลผู้มีบุญคนมีบุญก็สบาย คิดอะไรก็สำเร็จพูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะนักเรียนที่มีบุญก็เหมือนกันนะ สะสมบุญคือความรู้ไว้ เรียนที่ไหนก็ได้ คุณครูก็เหมือนกันนะ สะสมบุญไว้ ความดีนั่นแหละคือคือบุญนะไปอยู่ที่ไหนก็สบายนะถ้ามันไม่สบายก็มีคนช่วยให้สบายทำนองนี้ แล้วคนมีบุญบุญจึงถือว่าเป็นที่พึ่งอันแท้จริง จึงจัดให้มีกิจกรรมเลยว่าวันศุกร์ ศุกร์เดินมาเอาบุญเดินมาทำบุญสุขกายสบายใจนะ สุขกายสบายใจนะเป็นบุญแท้ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับสิ่งที่ดีๆที่เราได้ร่วมกันทำ ต่อไปนี้หลวงพ่อจะให้พรตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาดนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคะลังขอสัพพมงคลจงบังเกิดมีแด่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพยดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆคำสอน สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ สัทธาโสถีพระวันตุเตขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลายตลอดกาลทุกเมื่อทุกเมื่อเทอญ
สาธุ ว่าตามพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ทยอยกันลงทยอยนะครับทยอยกันลงไม่ต้องวิ่ง ลงไปรับนมใครอยู่ใกล้ก็ลงปิดพัดลมให้เรียบร้อยด้วยนะครับ